นี่ครับ วันนี้สิพามาเบิ่งควาย อัปเดตปี 65 แต่ละโตชื่อว่าจั่งใดแน่ ไก่ก็ขี่ควายได้ อัปเดต นี่ชื่ออะไรเนี่ย นี่น้องโบนัส นี่แม่บอกครับ นางงาม เขาใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำ นี่คาบุกิน้อย จักเดือน มีนา เมษา พฤษภา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา 6 เดือน นี่เขากอม นี่ฝอยทอง ฝอยทองนี่เชื่อง 6 เดือนเหมือนกัน ควายแม่ เอา อันนี้มาแย่งซีนเขาอีกแล้ว โบนัส ตัวนี้ตาแต้ม ตัวนี้กับแม่สาว กำลังสิมีลูก ตั้งท้องแล้ว ตาแต้ม นี่บักเขาแหลม บักเตี้ยครับ จ่าฝูง นี่น้องชายบักทองคำ สูง 120 บวกครับ ปีกว่า สิ 2 ปี มีทั้งเบิดแปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ คอก บ่ได้เจ็บขี้ออกครับ นี่คอกเฟียง บรรยากาศล้อมรอบ แค่นี้ก่อนครับ